ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับผม นะครับ ก็ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ
อืม
ความเดิมต่อจากตอนที่แล้ว
อ่า
ตีให้ชนะล่วงไปล่วงไปล่วงไป
เรื่องคือ
เย้ชนะแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อะไร จำได้เลย
บ๊ายบาย